สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามแข่งรถแก่งกระจานเซอร์กิตครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับงานนี้เนี่ยเป็นงานที่ชื่อว่า Bridgestone Group A Track Day นะครับซึ่งจัดโดย Bridgestone ร่วมกับทางกังปี International นะครับ GPI นั่นเอง Motorsport นะครับโดยคุณเอกอโนไทยเอี่ยมลำเนานะครับเรามาร่วมงานในวันนี้ด้วยความที่เราอยากจะมีประสบการณ์ในรถแข่งลงสนามแข่งจริงนี่เดี๋ยวเราไปดูรถแข่งของเรากันนี่มาดูครับ นี่ครับคุณสมรมาลงสนามนี่จอดรอไว้เรียบร้อยนะครับระบายความร้อนตรวจเช็คความเรียบร้อยน้ำมันเครื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คุณสมรอยู่ในสภาพที่คิดว่าพร้อมแล้วแหละแต่เดี๋ยวต้องลุ้นอีกทีนะครับว่าลงไปในสนามแล้วจะมีอะไรหลุดจะมีอะไรหักหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นบรรยากาศที่เราหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับกับการได้มาจอดรถในพิทนักแข่งแบบนี้นะครับเราจะเห็นด้านหลังนี่โอ้โหมีรถเรียงรายกันไปนะครับด้านนี้ก็ยาวไปนู่นเลยแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้สัมผัสประสบการณ์การลงเอาไปวิ่งในสนามแข่ง ผมอธิบายนิดนึงคำว่า track day คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ track day เนี่ยมันคือการจัด ที่ไม่เรียกว่าการแข่งขันนะครับมันไม่ใช่เป็นการแข่งขันแต่มันเป็นการจัดกิจกรรมในสนามแข่งเพื่อให้คนที่เป็นคนทั่วๆไปไม่ได้เป็นนักแข่งไม่ได้มีรถแข่งแต่ว่ามีรถอาจจะอยากเอามาวิ่งในสนามแข่งอยากสัมผัสประสบการณ์มันเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดอะที่คุณจะลงมาสัมผัสประสบการณ์ในสนามแข่งโดยที่คุณไม่ต้องเป็นนักแข่งจริงๆคุณต้องมางาน Track Day แบบนี้ครับแล้วเขาก็จะมีการจัดเยอะแยะมากมายหลายหลายหลายครั้งในแต่ละปีหลายที่นะครับอย่างงานนี้ก็ของทางกังปี International Motorsport เขาก็จัดขึ้นมาอย่างเงี้ย GPI Motorsport นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมันทำให้คนอย่างผมเนี่ยอยากมีสัมผัสอย่างเราทำคุณสมรคันนี้มาใช่ไหมครับพอเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาพอทำรถจนกระทั่งมันสามารถวิ่งในสนามแข่งได้แล้วเนี่ยเราก็คิดว่า เราลองเอามันมาขับดูคุณสมรเนี่ยได้รับการเปลี่ยนช่วงล่างทำโช้คเชิร์กอะไร set up มาจนกระทั่งสามารถวิ่งได้สบายๆแล้วนะครับนี่ข้างๆกันก็มีน้องตรงนะครับคนทำสติกเกอร์ลายคุณสมร ลืมไปขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน <laughs> ปิดฝาก่อน ปิดฝาก่อนนี่เราทำค่าสติกเกอร์เป็นลายรถแข่งแล้วเราก็มีสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเลยนะครับขอบคุณ main sponsor ของเรานะครับ JIB โหร้านคอมพิวเตอร์ที่สุดยอดมากๆของพี่จิ๊บของเรานี่เองครับ ไล่จาก Intel Inside นี่ <laughs> แบะฝากระโปรงออกมาคันนี้มี CPU Intel อยู่นะครับแล้วก็ AIS 5G สังเกตว่าสปอนเซอร์ไม่ค่อยมีเรื่องเกี่ยวกับรถเลย <laughs> ฝั่งนี้นะครับมี Polaroid นะครับแล้วก็มีขาตั้งกล้อง Slik นะครับมีร้านหูฟัง Jaben มีร้านนาฬิกาปาโมวอช
สวัสดีครับทุกคนฮะสวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเข้าสู่งานของเราในวันนี้
แล้วก็ Quick Marketing นะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ครับมี Team Ekkies
Track Day นั่นเองครับ
นะครับแล้วก็มี CJ โชจุงลูกหมาก
วันที่
มีเลน Tokina มี Thermaltake นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ฉลาดเลือก
เบื้องต้นแล้วเนี่ยอากาศดี
เขาประกาศเรียกแล้วเดี๋ยวต้องประชุมนักแข่ง เดี๋ยววันนี้เล่าไล่เรียงเหตุการณ์ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับจนจบวันเลยว่าเขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาคุยกันต่อไปประชุมนักแข่งก่อน
เราจัดขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็เพื่อที่จะ
ก่อนจะลงไปขับในสนามนะครับก็ต้องอบรมกันก่อนนะครับว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาให้ถูกต้องอย่างไรบ้างนะครับ ผมมีเวลาเดินดูในงานก็ได้ดูรถสวยๆหลายๆคันนี่ครับอย่างคันนี้นะครับเป็น BMW แต่ใส่เครื่อง Corvette 8 สูบโอ้โหโหดมากครับคันสีเหลืองกับคันสีฟ้านี่ของพี่เกณฑ์กาลาด88กับพี่ปั๊บสควอตนะครับ แล้วก็มีรถจากพี่ๆหลายๆคนเลยรถสวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับรถเก่าเรโทรก็มาวิ่งนะครับโอ้โหนี่คันนี้สกายไลน์นะครับแต่เป็นรุ่นเดอะเลย นอกจากรถที่มาวิ่งในสนามก็จะมีรถที่มาจอดโชว์ด้วยนะครับก็เป็นรถใส่ลายรถแข่งสวยๆนะครับแต่ละคันนี่ถอดแบบมาจากสนามแข่งเลยนี่รถคุณตรงครับ JTCC นี่ฮะเห็นไหมฮะโอ้โหยังกับรถแข่งในสนามเลยเหมือนเป๊ะเลยนะครับเรียกว่าลวดลายเหมือนมากคุณสมรก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับตอนนี้เขาจะปล่อยลงไปเป็นกลุ่มนะครับเราก็เริ่มแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วครับตรวจสอบความเรียบร้อยนี่พี่เอผู้จัดการทีม <laughs> ตรวจสอบความเรียบร้อย นะครับ ได้เวลาครับนี่กลุ่มแรกลงไปวิ่งก่อนแล้ว จากนั้นเราก็เตรียมตัวครับนี่ผมอุตส่าห์ไปหาชุดแข่งมาเลยนะครับนี่เป็นไง โอ้โหสั่งซื้อจาก Lazada มาครับชุดละ 1,400 บาท <laughs> เรียกว่าเท่เลยทีเดียว ต่อไปกลุ่ม B แล้วครับเดี๋ยวจะลงไปวิ่งแล้วครับ
ไปต่อครับพี่ไปต่อ
ได้เวลาลงสนามโอ้โหตื่นเต้นครับนี่ใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยนะครับออกไปแล้วครับ บอกตามตรงครับตื่นเต้นมากตอนที่ลงไปนี่ใจเต้นตึกๆเลยนะครับเหมือนทำอะไรไม่ค่อยถูกเลยนะครับ บรรยากาศมันได้ ผมตัดสินใจที่จะไม่ใส่แว่นดีกว่านะเพราะผมรู้สึกว่า ตอนนั้นเหมือน <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองออกไปก็ค่อยๆไปก่อนนะครับเนื่องจากยังไม่เคยขับในสนามแก่งกระจานเซอร์กิตนี้เลยนะครับเราต้องเรียนรู้สนามก่อนนะครับผมก็ไปช้าๆนะครับพี่ๆหลายๆคนวิ่งมาก็แซงผ่านไป เราค่อยๆไปครับเรียนรู้นะครับ นี่ครับขับมาเจอโค้งเนี่ยโอ้โหโค้งลงเขาโค้งยูเทิร์นขึ้นเขาเนี่ยฮะ ขับยากมากนะครับเราไม่ชินสนาม ช่วงรอบแรก2รอบแรกก็จะเป็นการเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนี่ครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายออกทางตรงก็เริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นบ้างนะครับนี่ครับ เริ่มลากเกียร์ ยียาวปุ้งผ่านไปนะครับ
ครับรอบสามนี้ผมเชื่อว่า
นี่ฮะ สุดทางตรงนี่จะประมาณเกียร์4นะครับสนามนี้ไม่ยาวมากนะครับแล้วลงเนินมาด้วยพอลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะเจอโค้งแบบยุบยับเลยนะครับโค้งแบบหลายๆโค้งเลย บางคนดูจากด้านนอกนี่นะฮะเหมือนรถวิ่งไม่เร็วนะฮะแต่ถ้าลองมานั่งอยู่ในรถเนี่ยจะรู้เลยว่าการอยู่ในสนามเนี่ยมันเร็วมากทุกอย่างมาเร็วแบบคิดไม่ทันเลย นะครับ ผมก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จังหวะนี้ครับรถมีปัญหาครับ โอ้เบรก fail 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 ไปไม่ได้ มีปัญหาเบรกและคันเร่งค้างครับต้องกลับเข้า pit หลังจากวิ่งได้แค่ 3-4 รอบเท่านั้นเอง
ยังไม่มีตอนก่อนเข้าทางตรงนะ
ลงไป ขับในสนามได้ประมาณ 3-4 รอบครับคุณผู้ชมตอนแรกลงไปก็ไม่ชินสนามหนึ่งคือไม่เคยขับเลยที่แก่งกระจานเซอร์กิตเนี่ยลงไปก็โค้งกอไก่ก็บานก่อนเลยอันดับแรกแตะเบรกแล้วอ่ะมันรถสไลด์เลยเพราะมันเป็นทางเนินลงเขาพอพ้นโค้งมันเป็นทางลาดลงต่อให้เราเบรกก็ไม่ชะลอ <laughs> มันก็ไหลไปเลยเกือบแหกโค้งทีแรกแล้วก็ประคองมาวนๆทำความเข้าใจมันมีปัญหานิดนึงรถคันนี้เราไปเปลี่ยนเฟืองท้ายมาเป็น 4.0 ทีนี้เกียร์แต่ละเกียร์มันไม่สัมพันธ์กับโค้งเลย ถ้าเราจะเข้าโค้งให้ได้รอบจัดๆเราต้องใส่เกียร์2เกียร์2ก็ boost มานะฮะ 0.4 boost มาในโค้งเปิดคันเร่งเยอะก็ไม่ได้ต้องกอเข้าไปนะฮะปิ้นตลอดพอสับ3รอบตกอืดวิ่งไม่ออกโดนเขาไล่ตูดสุดท้ายขับมาประมาณ 3-4 รอบมาถึงหัวโค้งนี้ขึ้นเนินมาครับโค้งก่อนจะกลับเข้าทางตรงหน้าเส้นชัยนะฮะวิ่งมาถึงปกติ เหยียบเบรก change เกียร์ปึ้ง change เกียร์ได้แต่ทำไมไม่มีเบรก <laughs> ทำไมขาเบรกแข็งแข็งโก๊กเลยอะไรวะ เอาชีวิตรอดมาจากโค้งแรกได้นะฮะพอพ้นโค้งนี้มาได้ปุ๊บก็ถึงได้รู้ตัวว่าเบรกไม่มีแล้วแล้วพอวิ่งมาสักพักคันเร่งค้างอีก <laughs> รางหัวฉีดมีน้ำมันหยดครับนี่ตรงนี้ จาก regulator มาเข้ารางหัวฉีดตรงนี้น้ำมันหยด น่าจะเป็นหน้าแปลนมันรั่ว ก็คุณสมร on circuit ก็จบข่าวแต่เพียงเท่านี้
รอลุ้นอย่าเพิ่งจบรอลุ้นรอบบ่ายก่อน
<laughs> ยังมีอีกเหรอครับ
ถ้าทีมช่างมีใครเขาว่างซ่อมให้
แล้วผมจะกล้าเบรกเหรอครับ <laughs> ลองอีกรอบนี้ต้องดึงเบรกมือแล้วรอบนี้แม่งต้อง
ลองเหยียบเบรกรอบไหม
diff ช่วยแล้ว <laughs> ความสนุกก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราดูกิจกรรมของงานเขาต่อนะครับ Bridgestone Group A Track Day ความสนุกของคุณสมรจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าไม่กินหญ้าไม่เข้ากำแพงนะครับไม่อะไรก็รอดแล้วนี่กลับมาถึงพิษได้ก็รอด
บอกว่าวิ่งกันกระชับมิตร
แล้วตอนเขาบีฟเนี่ยเขาประชุมกันนะเขาบอกว่าขับกันสนุกสนุกนะครับขับกันกระชับมิตรผมก็นึกว่าขับกันกระชับมิตรทุกคนจะแบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัย ลงไปจะฆ่าผมทุกคน <laughs> ขับโหดกันที่หาย
พี่หลามวิ่งมากี่ปีครับสนามนี้
สนามนี้ครั้งแรกในชีวิตครับลงไปโค้งแรกก็บานเลยครับกอไก่อันแรกก็โอ้โห ยิ้มแฉ่งเลย
ให้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูในคลิปนะเมื่อกี้อยากให้ดูจังหวะดูหน้าคนขับครับว่าทำอะไรอยู่ตอนนั้นข้างนอกไม่ต้องดูดูหน้าคนขับ
พูดคำเดียวอยู่ในรถอะ เบรกเฟส
พี่บอกใครอ่ะ
<laughs> บอกตัวเอง
วิญญาณพิธีกรนะเนี่ย
เกือบได้ภาพกีฬามันๆแล้วเกือบเข้ากำแพงแล้วมึงเอ้ย
เพจยังบอกคนดูเลย
นี่เดือดร้อนเลยนะสปอนเซอร์อีกหลายรายเนี่ยยังไม่ได้ทำคลิปใช้เขาเลยนะเพิ่งคาดลายมาหยกๆเนี่ย
เดี๋ยวลุ้นครับเดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายมีช่างเขาว่างมาซ่อมให้ได้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่หลามลงไปซ้อมอีกสักรอบสองรอบ
โอ้ ฮะ หลังจากนั้นเราก็เก็บข้าวเก็บของครับไปกินข้าวเตรียมตัวจะกลับแล้วนะครับคิดว่าไม่ได้ขับแล้ววันนั้นแต่ไม่น่าเชื่อครับ มีคนมาช่วยครับช่วยให้เราขับต่อได้อีก คุณผู้ชมครับสุดท้ายความหวังของเราไม่หมดเพียงแค่นี้ครับเรายังมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเรา <laughs> สวัสดีครับพี่ปั๊บ
สวัสดีครับ
พี่ปั๊บจากสควอตครับนี่อยู่พิษข้างๆผมนี่แหละนะฮะพอรถคุณสมรมีอาการไอหัวขั้วต่อตรงรางหัวฉีด
ครับผม ใช่ ครับ
นะฮะแล้วก็สายแวคคัมหม้อลมเบรกหลุดนะครับก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่ปั๊บครับพี่ปั๊บ
ครับ จังหวะดีครับผม
มันอาการเป็นไงนะ
คือ หัว fitting ที่รางหัวฉีดท้ายรางหัวฉีดครับ มันหลวม
มันหลวม
ใช่ แล้วก็น้ำมันเบนซินเลยหยดตรงที่ไดชาร์จ ก็ยังโชคดีครับที่มันไม่ไฟลุก
โอ้ ดีนะ
<laughs> ใช่ยัง
นี่ผมรอดมาได้นี่ผมบุญนะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็
แล้วแวคคัมเบรกก็หลุดออกจากกันเลยอ่ะแบบว่าเหยียบเบรกไม่ได้เลย
ใช่ ครับ อาจจะ
การเหมือนรถไม่มีเบรก
ใช่ อาจจะแค่มันคลายเฉยๆครับ ไม่มีอะไรมาก
<laughs> สุดยอดครับได้พี่ปั๊บมาช่วยครับแล้วเดี๋ยวเราต้องไปตอบแทนพี่ปั๊บด้วยการไป Honda Face
อ๋อยินดีครับยินดียินดีครับ
<laughs> เดี๋ยวเจอกัน Honda Face ดิขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีไปสนุกกันครับผมสนุกกันครับ
พอมีคนมาช่วยเราก็สามารถลงไปวิ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนแรกนี่คิดว่าจบเกมแล้วนะครับ น่าจะไม่ได้วิ่งแล้วเพราะว่ารถเสียนะครับก็ออกไปกินข้าวนอกสนามแล้วด้วยนะเผอิญได้น้องออฟนะครับออฟวีโปรนะครับก็โทรปรึกษาเขาว่าอาการเสียเราเป็นแบบนี้ออฟก็เลยเขารู้จักกับปั๊บนะฮะพี่ปั๊บผมอะไม่รู้จักพี่ปั๊บผมเลยไม่กล้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาก็ได้ออฟวีโปรช่วยโทรบอกให้นะครับขอบคุณออฟมากนะครับพอเราประกอบอย่างรวดเร็วนะใส่หัว fitting เข้าไปใหม่แล้วก็ขันไอ้หม้อลม vacuum อย่างเข้าไปเสร็จปุ๊บสตาร์ทเครื่องกระโดดออกไปเลยถึงรอบขับพอดีโอ้โห รอบนี้ เหมือนเราผ่านประสบการณ์มา4รอบก่อนหน้านี้แล้ว เราก็เหมือนไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยกลัวจิตใจมันสงบลงมันนิ่งมากขึ้นแล้วผมก็ไม่กังวลแล้วว่าผมจะต้องขับเร็วมากผมเหมือนเรียนรู้ก่อนน่ะคืออันนี้จริงๆเลยนะคือการขับขี่รถในสนามแข่งเนี่ยมันเหมือนต้องเอาชนะจิตใจตัวเองก่อนต้องทำใจให้สงบก่อนนะครับเสร็จแล้วเรายังไม่ต้องกลัวว่าเราจะขับเร็วไม่เร็วแต่เราต้องศึกษาก่อนว่าเราจะทำอะไรตรงไหนนะฮะซึ่งสนามแก่งกระจานเซอร์กิตเนี่ยพูดเลยนะครับเป็นสนามที่ขับยาก เพราะว่าสนามมันเล็ก track เนี่ยมีแค่ประมาณ2เลนนะครับแล้วก็โค้งแคบๆเลยไม่มี run off นะครับคือถ้าหลุดจากโค้งไปเนี่ยก็เข้าหญ้าไปเลยตกข้างทางหรือเข้ากำแพงยางไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการขับคือพลาดไม่ได้ พอพลาดไม่ได้เนี่ยเราต้องมีความเชี่ยวชาญมากๆแล้วผมมาครั้งแรกผมยังไม่เคยขับสนามนี้เลยนะครับ4รอบแรกนี่เหมือนเป็นครูเลยนะพอผ่านพ้นความตื่นเต้นไปได้ เอาตัวรอดมาได้จากเรื่องไม่มีเบรกแล้วเนี่ยผมก็มาขับรอบ2เนี่ยผมมาเดินทีละโค้งนะค่อยๆหาความเข้าใจนะฮะมันมีปัญหานิดนึงด้วยว่ารถคันนี้เนี่ยเราต้องการใช้ในเมืองให้มันรอบเครื่องไม่สูงมากไม่ให้รอบเครื่องไม่จัดมากเราไปเปลี่ยนเฟืองท้ายจาก 4.2 มาเป็น 4.0 มันก็เลยไม่เหมาะกับสนามนี้นิดนึงครับเพราะว่าวิ่งไปเนี่ยในแต่ละโค้งนะครับถ้าเกียร์2รอบสูงเกิน boost ติดแล้วทำให้ควบคุมความเร็วรถยากแตะคันเร่งนิดเดียวปิ้นเลยนะครับสับเกียร์3ก็แบะแผ่วอ่ะมันรอบมันตกมันทำให้ไม่สามารถเดินความเร็วได้ ก็ยากนิดนึงแอบคิดนะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเฟืองท้ายเป็น 4.0 นะเปลี่ยนเป็นเรายังใช้ตัวเดิม 4.2 เผลอๆขับสนามนี้ดีแต่ว่ามันก็จะ ชีวิตเราขับวันนี้วันเดียวเนาะ <laughs> เราขับในเมืองมากกว่านี้นะฮะรถคันนี้คือรถ street เพราะฉะนั้น 4.0 แหละดีแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าผมก็ต้องปรับตัวรอบ2เนี่ยผมปรับตัวว่าจะเลือกโค้งไหนเดินเกียร์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นนะฮะยังไม่ได้ไปดูที่คณะกรรมการที่เขาดูจับเวลาต่อรอบนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเรามีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นไหม <laughs> ต่อรอบนะครับแต่เวลาต่อรอบนี่คือเทียบไม่ได้กับนักแข่งนะ พี่ๆเขาไม่ได้นะฮะเราต้องศึกษาเยอะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับมา Bridgestone Track Day นะครับ Bridgestone Group A Track Day เนี่ย ได้มาเรียนรู้ นะได้เรียนรู้การขับรถในสนามแข่งได้เรียนรู้การอ่านลายโค้งได้ศึกษาด้วยตัวเองซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ได้หวังจะไปเป็นนักแข่งอะไรหรอกแค่อยากมีประสบการณ์เรื่องนี้ครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็ไปศึกษาเรียนรู้กันได้อีกเรื่อยๆนะครับ และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของคุณสมรลงสนามนะครับกับงาน Bridgestone Group A Track Day นะครับนี่นะครับวันนี้ถือว่าโชคดี คุณสมรรอดปลอดภัยคุณมาทำอะไร เฮ้ย อันนี้ก็ขยันเข้ากล้องแล้วกัน <laughs> นะ ถือว่าคุณสมรวันนี้รอดปลอดภัยกลับกรุงเทพนะครับได้อย่างสวัสดิภาพนะครับเดี๋ยวงานหน้านะครับเราจะมาเจอกันอีกนะครับก่อนไปขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ทุกโลโก้ที่อยู่บนรถคันนี้นะครับ JIB นะครับมี Quick Marketing มี Pamo Watch มี Jaben มี Slik Polaroid Intel นะครับ AIS 5G Thermaltake Tokina CJ โชจุงลูกหมากนะครับขอบคุณด้วยมีใครไหมขาดอะไรอีกไหม อะไรนะอ๋อ Team Ekkies ด้วยขอบคุณพี่เอกอโนไทยด้วยนะครับที่ช่วยสนับสนุนนะครับงานหน้า คุณสมรจะไปโชว์ตัวละไม่ได้ไปแข่งละนะฮะไม่หวาดเสียวละ จะไปเจอกันใน2งานนะครับใครขับ Honda หรือว่าใครไปงานแล้วไปเจอกันได้ วันที่11ธันวาคมนะครับงาน Under Up แล้วก็วันที่24ธันวาคมนะครับงาน Honda Fest ไปเจอกันที่นู่นได้นะครับเจอกันทักทายด้วยนะครับทักทายคุณสมรด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ